และนี่คือสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก เนี่ยสะพานเนี้ยยาวสุดนู่นไกลมากค่ะ แหมมันก็เป็นการขับที่ท้าทายพอสมควร คือส่งได้เลยฟรี วันนี้เอิญพาคุณผู้ชมมาจีนอีกครั้งค่ะ เอิญจะไปเมืองจูไห่ประเทศจีน แล้วก็ไปเขตปกครองพิเศษมาเก๊ากันต่อด้วย แต่ว่ารอบนี้เราเดินทางด้วยวิธีนั่งเครื่องบินมาลงที่ฮ่องกง แล้วก็นั่งรถข้ามสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าที่เชื่อมทั้งเขตปกครองพิเศษฮ่องกง เมืองจูไห่ประเทศจีน และเขตปกครองพิเศษมาเก๊าเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งก็เป็นวิธีเดินทางไปเมืองจูไห่ที่คนจีนเองก็นิยมเช่นกันนะคะ ในตอนที่เราไปกันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ยังเดินทางข้ามสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊ากันด้วยรถโดยสารประจำทางหรือว่ารถรับจ้างข้ามเขตแดน แบบที่เรานั่งมานี้ค่ะ จะไม่ใช่รถส่วนตัวกันนะคะ บนสะพานก็เลยมีรถไม่ค่อยเยอะ เพราะรถที่จะข้ามได้ต้องมีทะเบียนข้ามเขตแดนที่กำหนดเอาไว้แล้วเท่านั้น จึงจะสามารถข้ามสะพานนี้ได้ค่ะ จะอยู่ๆไปแบบว่าเรียกแท็กซี่เฉยๆแล้วก็บอกให้ข้ามสะพานนี้ไปไม่ได้นะคะ ซึ่งข้อดีของการที่จะไปจูไห่แต่ว่าบินมาลงที่ฮ่องกงก็คือมี flight ให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับการต้องบินไปลงที่สนามบินมาเก๊าแล้วก็นั่งรถไปเมืองจูไห่ที่อยู่ใกล้กันค่ะ พอเราบินจากประเทศไทยมาลงที่สนามบินฮ่องกงแล้ว ก็จัดการเรื่องตมรับกระเป๋าอะไรกันให้เรียบร้อย ก็สามารถนั่งรถที่วิ่งตรงจากสนามบินขึ้นไปยังสะพานนี้ได้เลย โดยไม่ต้องออกจากสนามบินไปก่อนค่ะ เราก็นั่งรถออกมาจากสนามบินฮ่องกงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะผ่านด่านนี่ด่านอยู่ข้างหน้าแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตค่ะ เรากำลังจะไปขึ้นสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก นี่ด่านอยู่ข้างหน้า โหด่านเพียบเลย เดี๋ยวเราก็จะยื่นพาสปอร์ตให้เขานะคะ มันเป็นการอารมณ์แบบตรวจคนเข้าเมือง เพราะว่าฮ่องกงข้ามไป คือฮ่องกงก็เป็นเขตปกครองพิเศษเขตหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนี้ไป นี่เดี๋ยวเอาพาสปอร์ตให้ คุณพี่ driver ที่จะพาเราข้ามไปนะคะ เดี๋ยวก็คนขับก็จะช่วยเอาพาสปอร์ตเนี่ยยื่นให้กับที่ด่าน สังเกตได้ว่าเราเข้าช่อง Visitor นะคะ ถ้าช่องทางด้านขวานั้นจะเป็นฮ่องกง Resident เราคือ Visitor แล้วเดี๋ยวมันน่าสนใจตรงนี้ค่ะ ถ้าเราผ่านด่านนี้ไปเนี่ย ณ ตอนนี้เรามาจากฮ่องกงใช่ไหมคะ ฮ่องกงพวงมาลัยขวา ขับรถชิดซ้ายเหมือนประเทศไทยตามสไตล์อังกฤษ แต่เดี๋ยวพอข้ามสะพานไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะขับชิดขวาหรือชิดซ้าย เออ มันไม่ง่ายนะ ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยขวาแล้วต้องขับชิดขวาแบบของจีนเนี่ย มันมึนนะ มันงงนะ มันขับยากอยู่นะ เอาล่ะ ผ่านด่านมาเรียบร้อยค่ะ โอเค เท่าที่ดูตอนนี้คือ เรา ชิดขวานะคะ พอเข้ามาเราก็เปลี่ยนเป็นชิดด้านขวาทันทีเลยค่ะ จากด่านเมื่อสักครู่นี้ แหมมันก็เป็นการขับที่ท้าทายพอสมควร <laughs> พวงมาลัยขวาชิดซ้ายมาจากฮ่องกง พอเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนเป็นชิดขวา ด้วยพวงมาลัยขวา มันก็ feel เหมือนแบบว่าคนเอารถพวงมาลัยซ้ายมาขับในกรุงเทพอะค่ะ รถที่สวนทางอะเขาอยู่ข้างนั้น เขาอยู่ข้างซ้ายมือ อย่างเงี้ย คือเป็นการขับชิดขวาแบบประเทศจีนแล้วค่ะ สังเกตนะคะ ตลอดทางเนี่ยเขาจะมีป้ายเตือน keep right ตลอด ก็ก็ดีนะคะ พอเห็นป้ายมันก็เหมือนกับแบบ remind ตัวเองว่าอ่าเธอชิดขวานะจ๊ะ เพราะว่าเรามาจากฮ่องกงมันอาจจะเผลอได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ลงอุโมงค์มา ซึ่งอุโมงค์นี้เนี่ยก็จะมีความยาว หกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มุดลงมาใต้ทะเล เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นสะพาน แล้วแบบเรือใหญ่ๆ มันก็จะวิ่งผ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบว่ามีมุดลงใต้น้ำบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้แบบว่าเรือไม่ติดไงคะ เรือสูงๆเขาก็วิ่งของเขาไปได้ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเหมือนสมัยก่อนสะพานมันต้องคอยเปิดขึ้นอะไรอย่างนี้ เพื่อให้เรือใหญ่วิ่งได้ใช่ไหมคะ นี่ก็ไม่ต้องรถมุดใต้น้ำเอา ซึ่งตัวสะพานทั้งหมดเนี่ยมันคือ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ก็จะมีสักช่วงหนึ่ง หกจุดเจ็ด กิโลเมตรที่มุดอยู่ใต้น้ำ จุดที่ลึกที่สุดที่เราจะมุดกันลงมาเนี่ยคือ สี่สิบสี่จุดห้า เมตรค่ะ ถ้าเราข้ามสะพานนี้ในเวลากลางคืน เราก็มาดูไฟแทนแล้วกันค่ะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ และในขณะเดียวกันรถที่มาจากฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็ข้ามได้เหมือนกัน
ใช่ต้องรถที่ได้รับการอนุญาต
เพราะฉะนั้นทุกคันที่จะข้ามเนี่ยต้องเป็นรถที่ได้รับอนุญาต แต่ในอนาคตมันก็มีแนวโน้มว่ามันน่าจะเปิดให้แบบว่าโอเพนมากขึ้นนะคะ
เชื่อว่าถ้าถ้าต้องการให้ traffic
อ่าล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกแล้วค่ะ ซ้ายไปมาเก๊า ขวาไปจูไห่ ฝั่งขวามือที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ที่แบบเป็นตึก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 เป็นไฟเนี่ย นี่คือจูไห่แหละ หลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าตม.หรือว่ากระบวนการตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งที่ port แห่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าเมืองจูไห่ ภายใน port ก็จะมีตม.ที่จะไปมาเก๊าด้วยนะคะ เท่ากับว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นทางแยกเพื่อที่จะเข้าจูไห่หรือมาเก๊าค่ะ คืนนี้เอิญจะพักที่เมืองจูไห่ เราจึงเลือกไปจูไห่ค่ะ เรามาดูเวลากลางวันกันบ้างค่ะ นี่ข้างหลังนี้ก็คือสะพานที่ข้ามไปฮ่องกงตรงนู้น ที่เมื่อคืนนี้เราก็ข้ามมาจากทางฮ่องกงนะคะ แล้วก็ไปลงที่จูไห่ แต่ว่าที่เอิญยืนอยู่ตรงเนี้ยมันก็คือเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ คือเขาก็ถมทะเลแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเกาะนะ แล้วฝั่งขวามือของเอิญตรงนั้นก็คือสะพานที่ข้ามจากจูไห่มาที่เกาะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจากเกาะตรงนี้แหละ เราก็คือจะไปต่อที่สะพานตรงนู้นเพื่อที่จะข้ามไปที่ฮ่องกงได้ค่ะ เนี่ยสะพานเนี้ยยาวสุดนู่นไกลมากค่ะ เพราะว่ามันยาว ห้าสิบห้า กิโลเมตรเลยนะคะ สะพานนี้สร้างนานประมาณ แปด ปีเลยนะคะ เปิดใช้ในปี สองพันสิบแปด ค่ะ ซึ่งพอสะพานนี้เปิดปุ๊บเนี่ย ก็สามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางจากฮ่องกงไปจูไห่เนี่ย จากเดิมนี่ใช้เวลา สี่ ชั่วโมง ก็เหลือเพียงแค่ สามสิบ นาทีอย่างที่เราได้ลองข้ามกันมาแล้วนะคะ คือไวมากๆเลย อารมณ์เหมือนแบบว่าขึ้นทางด่วนน่ะ แต่ว่าเป็นทางด่วนที่วิ่งข้ามทะเลมายาวๆ แล้วก็ถ้าวิ่งตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะได้ชมบรรยากาศสวยๆของทะเลข้างทางไปด้วยนะคะ ส่วนกลางคืนที่เราได้พาดูเนี่ย ก็ไม่เห็นอะไร <laughs> ข้างซ้ายข้างขวาก็จะไม่เห็นทะเลอะไรทั้งนั้น แต่ว่าก็จะได้เห็นไฟประดับประดาสะพานสวยๆ อย่างที่เราได้ขึ้นสะพานตอนกลางคืนที่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปค่ะ สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก คือยาว ห้าสิบห้า กิโลเมตร ชนะสะพานข้ามทะเลที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก อย่างสะพานชิงเถาไห่วาน หรือที่มักเรียกกันว่าสะพานเจียวโจเบ ที่มีความยาว สี่สิบสองจุดหก กิโลเมตร ซึ่งก็อยู่ในประเทศจีนเหมือนกันด้วย โดยเมื่อเปิดใช้งานสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า สะพานนี้ก็มีบทบาทสำคัญที่ทำให้บริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษ Greater Bay Area ซึ่งก็คืออ่าวกวางตุ้งฮ่องกงและมาเก๊านี้ เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนาดใหญ่ในฐานะประตูการค้าสำคัญของภูมิภาค และกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ แข่งขันกับเมืองท่าสำคัญของโลก อย่างนครซานฟรานซิสโก นิวยอร์ก และกรุงโตเกียวได้ค่ะ โดยทั้งสองฝั่งของสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊านี้ ก็จะมีเกาะเทียมอย่างที่เอิ้นยืนอยู่ตอนนี้ ที่สร้างไว้เพื่อเป็นที่ตั้งของด่านสำหรับผ่านเข้าเมืองทั้งสามเมืองที่เรียกว่า port นั่นเองค่ะ ข้างหลังนี้ก็เป็นตึกที่อารมณ์แบบเหมือนตม.อะค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองนะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราข้ามจากจูไห่ ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไปมาเก๊า หรือว่าแม้แต่จะไปฮ่องกงเนี่ยเราก็ต้องมาอยู่ที่ port เนี้ยค่ะ ก็คือเข้าไปข้างในนี้แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองก็จะมีกระบวนการพิธีอะไรของเขา แล้วก็ต้องถ้ามีกระเป๋านะคะ ถ้ามีสัมภาระเราก็ต้องเอากระเป๋าลงมา แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตหรือว่าเอกสารประจำตัวของเราเนี่ยให้เขาทำการตรวจด้วย แล้วพอเข้าไปปุ๊บคราวนี้ก็จะไปเลือกกันต่อค่ะว่าอ่าเราจะไปมาเก๊าหรือว่าเราจะไปฮ่องกงนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็น port ของส่วนของจูไห่ เมื่อกี้เรามาจากจูไห่นะคะ เราก็เลยต้องมาเข้าที่นี่ จากนั้นทำกระบวนการพิธีเสร็จแล้วก็ค่อยว่าจะไปที่ไหน แล้วก็ไปต่อได้ค่ะ สังเกตว่าเขาใช้คำว่า port นะคะ พี โอ อาร์ ที เนี่ยคือตอนแรกเอิญก็แบบเอ๊ะปกติ port มันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบพวกท่าเรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาใช้คำว่า port port หมายถึงเป็นเหมือนด่านอะไรสักอย่างที่มันเป็น window อะที่จะต้องมีการเชื่อมต่อจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็อารมณ์ด่านนะคะเขาเลยใช้คำว่า port จูไห่ มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยเป็นเขตปกครองที่แตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือจูไห่เนี่ยก็คือประเทศจีนเลยใช่ไหมคะ ส่วนมาเก๊าก็เป็นเขตปกครองพิเศษมาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงก็เป็นเขตปกครองพิเศษฮ่องกงที่เขาก็มีกฎหมายอะไรของเขาเนี่ยมันก็เลยต้องมีการแบบตรวจคนเข้าเมืองผ่านด่านอะไรกันหลายรอบนะคะ มันจะไม่ใช่แบบว่ามาทีเดียวแล้วปุ๊บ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 ไปได้เลยโดยไม่ต้องตรวจอะไรอะค่ะ ก็เนี่ยเข้ามาที่นี่ แล้วพอเราเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะมีจุดชมวิวค่ะนี่ ตรงนี้เนี่ยให้ขึ้นมาถ่ายรูปได้จะขึ้นมานี่โอ้สวยๆลมเย็นมากเลย อากาศดีดี เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เดินลงไปค่ะ มีจุดถ่ายรูปต่ออีกมีอีกนะคะ ลงมา เดินมาตรงนี้เขาก็จะมีกล้องให้ส่องค่ะ อารมณ์แบบกล้องส่องทางไกลอะ ส่องไปปุ๊บก็จะเห็นไปถึงตรงนู้นเลย ไกลๆนู่นเลย แต่ว่ามัน ต้องสแกนเพื่อที่จะจ่ายตังค์นะคะ แต่อันเนี้ยคือส่องได้เลยฟรี <laughs> คงมีใครแบบว่าจ่ายตังค์เอาไว้แล้ว นี่เห็นไปนู่นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายที่แบบอธิบายว่าแต่ละจุดเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไงแต่ละจุดคืออะไรนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เรือสามารถผ่านได้ แต่ว่าตลอดสะพานนี้ค่ะที่แบบยาวๆเนี่ยมันจะมีจุดที่เขามุดเป็นอุโมงค์มุดลงไปใต้น้ำด้วย อันนั้นก็คือเพื่อให้เรือแบบใหญ่มากๆสามารถผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็มีความสูงอยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเรือใหญ่มากๆมันก็ไม่ได้ว่าแบบผ่านได้เสมอไปเนาะ และตรงจุดชมวิวเขาก็มีเก้าอี้แบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแบบจำลองของสะพาน ซึ่งตอนที่เรานั่งรถมาตอนช่วงกลางคืนใช่ไหมคะที่เราข้ามสะพานมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นช่วงๆอ่ะที่จะเป็นอารมณ์แบบสะพานแขวนแบบนี้ค่ะ ซึ่งมีมากกว่าหนึ่งช่วงนะตลอดเส้นทาง แล้วเขาก็จะมีประดับไฟ ซึ่งอันนี้เขาก็แบบเป็นสลิงเป็นสีๆเนาะแต่ว่าของจริงอ่ะก็คือมันก็จะเป็นไฟสีๆอะค่ะที่เราเห็นสวยๆตอนกลางคืน ได้รับคำบอกเล่ามาเขาบอกว่าที่ port แห่งเนี้ยเขาใช้แอร์ของกรีด้วยค่ะ เราก็เดินเดินมาแล้วเราก็เจอจริงๆด้วยอ่ะนี่ไงเขาใช้แอร์กรีค่ะ อันนี้เป็นแอร์สำหรับใช้ในห้อง server room มันจะเป็น precision air นะคะที่เขาเขาเรียกกันก็คือมันจะควบคุมทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นด้วย มันก็เหมาะสำหรับ server room แต่ว่าส่วนอื่นๆเขาก็ใช้แอร์กรีเหมือนกัน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเมืองจูไห่อ่ะมันก็เหมือนเป็นเมืองของกรีเขาอะเพราะว่าทั้งโรงงานทั้ง headquarter หรือว่าสำนักงานใหญ่ของโลกของกรีเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่จูไห่ไงคะเขาก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเมืองตัวเองอะจริงไหม ในตอนต่อๆไปเอิญจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อในจูไห่และมาเก๊า อย่าลืมรอติดตามกันนะคะ
และขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ